เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับสินค้านะครับแบรนด์ Discovery นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ จะเป็นนะครับผมกล้องวัดระยะนะครับของแบรนด์ Discovery เลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมก็จะมีรุ่นนะครับผมนี่นะครับ D600 กับ D นะครับผม D800 นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม จะมารีวิว 2 รุ่นด้วยกันนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูรุ่นแรกกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบลายพรางนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมจะเป็นโมเดลใหม่ล่าสุดนะครับ นี่นะครับ Discovery D600 นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบลายพรางนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเมนูนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวบอกระยะนะครับ เวลากดบอกระยะนะครับ ตัวนี้นะครับผม ตัวเมนูเนี่ย เวลาเรากดค้างนะครับ ก็จะเปลี่ยนโหมดนะครับ ผม จะมีโหมดหลานะครับ กับโหมดเมตรนะครับ ผมโดยกดค้างนะครับ เพื่อเปลี่ยนโหมดนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เวลากดค้างแบบนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นโหมดเมตร หรือโหมดหลานะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมสามารถเปลี่ยนโหมดได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นนะครับ ตัววัดระยะนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผม โอเคนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เวลากดครั้งเดียวนะครับ ตัวเมนูนะครับ กดครั้งเดียวนะครับ ก็จะมีโหมดอยู่ 3 โหมดนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีนึงนะครับ ว่ามีโหมดอะไรบ้างนะครับ ผม โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสะท้อนนะครับ กับสิ่งของนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกล้องนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ด้านหลังนะครับ ผมตัวนี้สามารถปรับสายตาปรับโฟกัสได้นะครับ โอเคนะครับ เวลาเราเปลี่ยนระยะนะครับ สวยงามนะครับ เพราะว่าเป็นลายพรางนะครับ ก็ตอนนี้เข้ามา 2 รุ่นด้วยกันนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ คือ D600 กับ D800 เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับ D600 ก็จะ ส่องได้ไกลนะครับ 600 เมตรนะครับผมหรือ 600 หลานะครับเพื่อนๆพี่นะครับผม D800 นะครับก็จะส่องได้ไกลนะครับ 800 เมตร หรือ 800 หลานะครับเพื่อนๆพี่นะครับผมก็จะแตกต่างกันที่ความส่องไกลส่องใกล้นะครับ ที่เหลือข้างในนะครับเหมือนกันหมดนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีออปชันนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับ แตกต่างจากรุ่นเก่านะครับ เพราะว่ารุ่นเก่านะครับจะกดแล้วก็ จะบอกระยะนะครับ ผมจะกดลากไม่ได้นะครับ กดค้างแล้วลากไม่ได้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับสามารถกดค้างแล้วลากได้เลยนะครับ ก็ตัวเลขก็จะเปลี่ยนตามระยะเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผม โอเคนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น D600 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูของแถมกันนะครับ ของแถมนะครับ ผมก็จะมีนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นคู่มือเอกสารการใช้งานนะครับ ผมนี่นะครับ เบื้องต้นนะครับของกล้องนะครับ แล้วก็จะมีกระเป๋านะครับ แถมให้นะครับ กระเป๋าก็จะเป็นกระเป๋าแบบใหม่นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมจะเป็นสีดำแดงนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้สามารถใส่กับเข็มขัดได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ใส่เข็มขัดได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีซิปให้นะครับ นี่นะครับ ด้านในก็จะ ดังภาพนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับผม ตัวนี้ก็ล็อกตรงนี้นะครับ อีกทีนึงนะครับ เวลาเราใช้นะครับ ใช้บ่อยนะครับเราก็ใช้ตัวนี้ล็อกนะครับ เวลานานๆใช้ก็กลัวตกก็ใช้ตัวนี้ล็อกนะครับ ซิปล็อกนะครับ แล้วก็ล็อกตรงนี้อีกทีนึงนะครับ โอเคนะครับผม ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ เป็นทรงใหม่นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับสำหรับกระเป๋านะครับ แล้วก็นะครับจะมีผ้าเช็ดเลนแถมให้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะ เป็นตัวล็อกนะครับ ล็อกกับกล้องอีกทีนึงนะครับ นี่นะครับ ล็อกกับนี่นะครับ นี่นะครับ จะล็อกกับสายอีกทีนึงนะครับ บางทีเราเอาไปแขวนกับข้างบ้านนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ หรือแขวนกับกระเป๋ากางเกงนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะแถมสายตรงนี้มาให้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่นะครับ แถมสายมาให้นะครับ นี่นะครับ ใส่ตรงนี้นะครับง่ายๆนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ใส่ง่ายๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ใส่แล้วก็ลักษณะดังภาพนะครับ นี่นะครับ กันตกนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ใช้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ใส่กับมือนะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่นะครับกันตกนะครับ เวลาเราไปวัดระยะนะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับก็เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับสำหรับ D600 กับ D800 นะครับ ของแถมทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ แตกต่างที่นะครับส่องระยะไกลระยะใกล้ไม่เท่ากันนะครับผมตัว D600 จะส่องได้แค่ 600 เมตรนะครับ แล้วก็ตัว D800 จะส่องได้ถึง 800 เมตรนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในคุณสมบัตินะครับ เพิ่มเติมนะครับ เพื่อนๆพี่อาจจะยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ตรงนี้นะครับผมโหมดแรกนะครับ ก็จะเป็นโหมด L นะครับ บอกองศานะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผม สมมุติท่านนะครับ เอาไปส่องนะครับ แล้วก็ มุมจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงนกตรงนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็จะบอกนะครับ บวกนะครับ ผม ประมาณนะครับ ผม8องศาอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ถ้า ท่านส่องลงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นกลายเป็นลบนะครับ8องศา10องศาก็ว่าไปนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับโอเคนะครับ ก็จะบอกเมตรนะครับ แล้วก็บอกองศานะครับ ผมองศาคือตัว L นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ แล้วก็โหมดที่2นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายก่อนนะครับ อ่ะนี่คือโหมดที่2นะครับคือโหมด S นะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ตัวนี้นะครับสมมุติเราส่องไปตรงนี้นะครับส่องไปหานกตรงนี้นะครับ ก็สมมุติว่าระยะจะอยู่ที่5เมตรนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนะครับระยะ SD นะครับคือระยะตรงนี้นะครับ ตรงที่นกตกนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม ก็อาจจะอยู่ที่4เมตรนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมตัวนี้คือตัวบอกระยะนะครับแนวตรงนะครับแต่นี่ตัวจะเป็นตัวบอกระยะแนวเฉียงนะครับตัวที่เราส่องไปนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม โอเคนะครับ ก็โหมดที่3นะครับผมก็จะบอกความสูงนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับสมมุตินะครับระยะที่เราส่องนะครับจากตรงนี้นะครับไปหานกนะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมระยะนะครับ10เมตรนะครับผมระยะ10เมตรหรือ50เมตรนะครับผมความสูงจากที่เราส่องตรงนี้นะครับผมไปหานกตรงนี้นะครับเขาจะบอกค่าให้นะครับผมเป็นเมตรหรือเป็น หลานะครับผมแล้วแต่ท่านจะปรับเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับมี3โหมดด้วยกันนะครับนี่นะครับ โอเคนะครับผม ก็เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม โอเคนะครับ ก็ ท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาที่ ID Line นะครับ @jukppp นะครับผมติดต่อมาที่ ID Line @jukppp นะครับของมีพร้อมส่งนะครับผมท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับโอเคนะครับก็ขอจบรีวิวนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ